วัสดีครับเคนครับ ก็วันนี้ผมอยู่ที่วัดโขงนะ มันมีตลาดอยู่ ก็อยู่แถวคูบัวนะครับ นี่ผมกำลังเดินเข้าตลาดอยู่ครับ พองใหญ่ ที่จริงผมเคยมาแล้วนะครับ นี่ครับ ก็ทางเข้านะจะเป็นการวิธีชุมชนคูบัวนะครับ ก็ตอนนี้คือ ตอนนี้เสียงเพลงนะครับ ก็เขาแบบเป็นตลาดก็แบบมีดนตรีอะไรแบบนี้ครับมาสักวันหนึ่งเดี๋ยวต้องเลี้ยว ซ้ายนะครับ เพื่อจะเข้าตลาดครับแต่ว่าจะเจอป้ายตรงนี้นะครับ ก็เดินเลี้ยวซ้ายเข้ามา นี่นะครับ ก็จะเป็นของขายแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ นี่ครับ ก็เป็นของขายประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็ของขายยาวแล้วก็แบบมีเวทีนะครับ จะมีพวกที่นั่งอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็จะนั่งกินก็ก่อนที่ผมมาตรงนั้นอ่ะ ตรงนี้จะเป็นแบบที่นั่งกินอะไรได้นะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่ามีอะไรกินบ้างนะครับ ก็ได้ของอันนี้นะเข้ามาก็อันนี้นะครับก็เจอห้องแมนเอาไม่ใช่ ก็ตอนนี้เดินมาที่ตลาดก็ประมาณนี้ จะถ่ายย้อนกลับมานี่ วันนี้ไม่ค่อยมีคนของขายนะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เดี๋ยวพาตรงนี้นิดนึงจึ๊บ นี่จะเป็นแบบ ผู้แสงสวย ก็จะแบบเป็นแบบโบราณสถานนะครับทุกคน แล้วก็เมื่อกี้ผมได้สั่งไอ้ น้ำนมจีนไปนะครับ แต่ตอนนี้คือ อยากเข้าห้องน้ำมากเลย คือไม่ไหวละ มาชิมไส้กรอกอีสานกันครับ เนี่ยอันนี้นะครับขนมจีนน้ำพริกลองมาชิมกัน ก็วันนี้ วันอาทิตย์แล้วครับเมื่อวานก็ผมถ่ายวันเสาร์นะครับ ก็ วันนี้ผมอยู่ถ่ายตอนเที่ยง เพราะผมไม่ได้ตอนเช้าผมไม่ได้ถ่ายอะไรนะครับ ก็ ตอนนี้ผมสั่งข้าว แต่แม่สั่งนะว่า ร้านแถวบายพาสแต่แม่จำชื่อร้านน่าจะจำชื่อร้านไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมอาหารมาแล้วเดี๋ยว ดูกันว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครับสปาเกตตี้ผัดซอสนะครับ ก็จะมีแบบ ไส้กรอกอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ของผมอันนี้ของน่าจะของแม่ครับ อันนี้เป็นขี้เมานะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพวกสุกี้นะครับ ประมาณนี้ครับตอนนี้ผมอยู่โรบินสันนะครับ ก็ เราพอจะมาร้านโมชิโมชินะครับ เดี๋ยวเข้ามาร้านแล้วก็แบบก็โมชิโมชิแล้วก็เสียงเพลงคริสต์มาสดังมากเลยทุกคน ขายนาฬิกา ก็มีขายตุ๊กตา ก็ขายพวกแบบ พวกอุปกรณ์ เครื่องเขียนนะทุกคน แล้วก็มี ข้อแบกโอ้น่าสนใจ อันนี้ ก็มีพัดลมสองหัวด้วย แล้วก็มีเสื้อขายด้วย มีชุดนอนด้วย ตอนนี้ครับผมซื้อของที่ท็อปนะครับ ก็ตอนนี้กำลังหาแม่อยู่ว่าอยู่ไหนเพื่อผมจะซื้อของนี้หน่อยแล้วก็ เราอาจจะ ไปปิดคลิปที่สวนถ้าท่านจะไปก็อาจจะปิดคลิปที่สวนสาธารณะที่ผมไปเดินประจำครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับก็ผมได้ปิดคลิปที่สวนสาธารณะนะครับก็ วันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก็แบบคลิปสั้นๆเหมือนเดิมครับก็ เดี๋ยวอาจจะมีคลิปยาวนะครับก็ผมจะถ่ายอาทิตย์นี้ครับ จะเป็นคลิปเที่ยวนั่นแหละครับก็เราติดตามได้ว่าผมจะไปที่ไหนนะครับก็บายเจอกันครับ